สวัสดีค่ะเด็กๆ ใบงานนักเรียนที่จะส่งให้คุณครูในวันจันทร์ที่ 6 นี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด 4 ใบ 7 ใบงานที่ 7 ใบงานที่ 8 9 และ 10 ซึ่ง 7 กับ 8 ครูอธิบายไปแล้ว คราวนี้มาดู 9 กับ 10 นะคะมาเริ่มเลย ใบงานที่ 9 ครูทำให้ดู 2 ข้อ คือข้อ 1 กับข้อ 4 นอกนั้นทำเองนะจ๊ะ ตอนนี้จะเป็นการหารทศนิยมด้วยทศนิยม ซึ่งเราจะหารโดยวิธีการทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะดูตัวอย่างก่อนเนาะ เช่น 7.2 ในที่นี้เราจะทำให้เป็นเศษส่วนมันก็คือ 72 ส่วนด้วย 10 ทำไมส่วน 10 ล่ะ เพราะทศนิยม 1 ตำแหน่ง 0.6 ก็คือ 6 ส่วน 10 นะคะ คราวนี้เราก็ใช้วิธีการถ้าเป็นการหารเศษส่วนเราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษตัวตั้งคงเดิมนะคะ นี่เห็นไหมหารเปลี่ยนเป็นคูณละ ตรงนี้จะกลับแล้วลูกจะกลับแล้วกลายเป็นเศษ 10 ส่วน 6 เห็นแบบนี้ตัดได้ไหมตัดได้นะคะ ตัดได้ 10 นี่ตัดทิ้งไป คราวนี้ 6 ก็มาตัด 6 1 เป็น 6 6 อะไรได้ 72 62 ค่ะ เสร็จแล้ว จะได้เศษ 12 ส่วน 1 หรือมันก็คือ 12 นั่นเอง เสร็จแล้ว โอ้ย 1 ข้อง่ายง่าย 12 จ้า ตอบ ต่อไปไปดูข้อ 4 นะคะ อันนี้ทศนิยม 3 ตำแหน่งต้องส่วนด้วยพันนะลูก ก็เป็น 1 2 5 9 ส่วนด้วย 1,000 หารด้วย 25 ส่วนด้วย 100 ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ ทำไงต่อ ตัดเดเนาะ ตัด ทำไมครูไม่ตัดตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราตัดไป เดี๋ยวถึงเวลาเราต้องไปตั้งหารใหม่ แต่ถ้าเกิดมันส่วนด้วยพันอยู่แล้ว เราจะรู้ว่าถ้าส่วนด้วยพันมันจะทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นครูจะตัดตัวนี้นะ 25 1 เป็น 25 25 4 เป็น 100 ก็จะเขียนได้ว่า 1 2 5 9 คูณ 4 หารด้วย 1,000 นะจ๊ะ ลูกก็เอา 1 2 5 9 คูณ 4 จ้ะ คูณ ดึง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  9 4 3 6 5 4 20 20 บวก 3 เป็น 23 4 2 เป็น 8 9 10 4 1 เป็น 4 เป็น 5 จะได้เท่ากับ 5036 ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย 1,000 และมันส่วนด้วย 1,000 เนี่ยมันทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นมันก็คือ 5.036 นั่นเอง ตอบแล้ว 5.036 เสร็จแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไปดูอันนี้ อันนี้ครูจะทำข้อที่ 2 กับ 4 ให้ดูนะคะ ทำข้อ 2 กับ 4 ให้ดู อันนี้เป็นการบวกลบคูณหาร ระคนทศนิยมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีแบบนี้เราต้องทำในวงเล็บก่อนเสมอ พอมาดูแบบนี้ปุ๊บ เห็นวงเล็บทำในวงเล็บก่อนเลยจ้านี่ เอามาทำไมกันลูก คออูนคูณไง เนาะ ตั้งคูณจ้ะ 4 6 2 คูณ 9 ยังไม่ต้องเขียนจุดก็ได้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาใส่จุดทีหลัง 9 2 18 ทด 1 9 6 5 4 5 5 ทด 5 ลูก 9 4 3 6 3 6 บวก 5 เป็น 41 ทศนิยมกี่ตำแหน่งนับ 1 2 3 3 ตำแหน่งก็นับ 1 2 3 จุดนี่ได้ ชื้อเขียนตรงนี้เลยลูก 4.158 หารด้วย 1.2 เมื่อมาเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บเราก็เปลี่ยนจากทศนิยมเป็นเศษส่วน เพื่อง่ายในการทำเนาะ 4 1 5 8 ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง ถ้า 3 ตำแหน่งก็ส่วนด้วยพัน หารด้วย 1.2 ก็คือ 12 ส่วน 10 เพราะทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็ตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน กับส่วนเป็นเศษ อ่ะ ทำไงต่อ ทำไงอ่ะ ตัดเถอะ เนาะ ตัดเลย เอา 2 ตัดได้ 6 2 ตัดได้ 5 แล้วก็เอา 6 นะคะ เอา 6 ขึ้นไปตัด เอา 6 ขึ้นมาตัดอันนี้นะ อ่ะ ลองดู ลองดูนะ 6 1 เป็น 6 6 อะไรได้ 40 6 6 36 6 6 36 นับไปถึง 41 ได้ 5 6 อะไรได้ 55 6 9 54 เหลือเศษ 1 6 อะไรได้ 18 6 3 18 ก็จะได้ว่า 693 คูณ 5 ส่วน 1,000 ได้เท่าไหร่ก็ตั้งคูณลูก ตั้งคูณ 693 คูณ 5 5 3 15 5 9 45 46 5 6 30 30 บวก 4 เป็น 34 เนาะ ก็แล้วก็ดูทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งแน่นอน เพราะอะไร เพราะมันส่วนด้วย 1,000 ก็ตอบเลยลูก 3.465 ตอบจ้อย 3.465 อ่ะ มาดูข้อ 4 กัน ข้อ 4 ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ทำให้มันเป็นเศษส่วนก่อนเลยเนาะ นี่ ทำเป็นเศษส่วนก่อนเลย ก็จะได้ 108 ส่วน 100 หารด้วย 6 ส่วน 100 เช่นเดียวกัน แล้วดันไปบวกกับ 4.842 ปิดวงเล็บซะตรงนี้เนาะ มาใส่ใหม่ 108 ส่วน 100 คูณเดี๋ยวลูกทีนี้ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ แล้วก็บวกกับ 4.842 อ่ะ มาตัดกัน อันนี้ตัดได้เลยนะ นี่ 6 เอา 6 ไปหาร 108 ลูก 6 1 เป็น 6 6 อะไรได้ 10 6 1 แล้วก็เหลือ 4 6 อะไรได้ 48 6 8 48 เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ 18 ลูก ในวงเล็บได้ 18 บวกกับ 4.842 ได้เท่าไหร่ลูก เอา 18.000 บวกกับ 4.842 บวกกันจุดต้องตรงกันเด้อ หามานะ ก็จะได้คำตอบแล้วลูก เสร็จแล้วค่ะ โอเค ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ